สวัสดีครับ ผมพีช พชรครับ คุณกำลังอยู่ในโลกของ Fin24 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่รายการ Fin24 รายการที่เราให้คุณได้รับระดับของความฟินของในตัวเองนะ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  ผม โน้ตครับเกมเมอร์สุดมั่วรั่วตลอดกาลและ
หนูค่ะ เกมเมอร์สุดเกรียน การตายเป็นเรื่องรองวิ่งหนีเป็นเรื่องหลัก
เย่
วันนี้เราอยู่ในงานของ
ถูก
Contour Thailand Grand Final นะคะ ซึ่ง
อ๋องานใหญ่ซะด้วย
วันนี้มีการชิงแชมป์เงินรางวัลสูงสุดถึง 160,000 บาทกันเลยทีเดียว
ใช่ซึ่งเป็นเกมแนว RTS ที่เป็นเกมวางแผนการรบที่ดีที่สุดของยุคนี้เลยครับผม ซึ่งนั่นใครก็รู้จักว่า Hero of New World หรือ Hon ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูว่าในงานนี้ครบรอบ2 ปีของเขาจะมีอะไรบ้างเราไปเจอกับพิธีกรรับเชิญที่แบบสวยสาวน่ารักแต่ไม่รู้จะโก๊ะหรือเปล่านะอันนี้แต่เขาบอกว่าคัดเลือกมาแล้ว
ลองดู
คัดเลือกมาอย่างดีจากผู้สมัครแบบโอ้โหเยอะแยะมากเลยเนี่ยนับจนแบบยืมมือหน่อยโอ้โหเยอะมากมายมหาศาลครับพี่น้อง
5 ล้านคน
ไม่ใช่คนเดียวเองครับพี่น้องเพราะฉะนั้นใช่เราไปเจอกับเธอเลยดีกว่า
คนเดียว
เขาไม่รู้มาหันมาได้ไงแต่เข้ามาแล้วเอา โอ้ยแค่เข้ามาก็
โอ้โห โอ้โห
พี่ครับน่ากลัวมากเลยครับ
ไหวทีไหวที
อย่า ยืนชิดมากครับ
ไหวทีไหว
ทำไมคะ
เดี๋ยวจะมีคนเห็น
อ๋อดูไว้ค่ะ ดูไปเลย
เอาดูได้อ๋อไม่บอกแล้ว
พี่หนูล้อเล่น
เอากระโปรงครอบหัวมาเลย
โอ้ย
โอเคอยู่
ไอเอาตรงข้อบัวไม่ดีนะแรงไปเลยแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟียสชนทิชาสุธานนท์ค่ะ เรียนชั้นม.6 โรงเรียนศิวิกรค่ะ สายศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ
ป.6
เด็กมากเลยอ่ะแต่เด็กเงี้ยชอบ
อายุหนูเท่ารุ่นลูกพี่หรือเปล่า
โอ้ แรงแรงแรง
ยัง
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
อ้าว
ไม่รู้ใครจะกลัวใครกันแน่ตอนนี้น่ากลัวกันทั้งหมดเลยตอนนี้
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าน้องมีการบอกไว้เข้าเรื่องกันเลยดี
จ้า
เข้าเรื่องเลย
กว่า มารายการ Fin24 แล้ววันนี้ยังไงต้องจัด status สักหนึ่ง status ให้มา จัดมาหน่อย
มาเกี่ยวกับงานเกม แล้วก็ต้องมีเกี่ยวกับเกมใช่ไหม
ใช่
ก็ อะไรวะ
อันนั้นไง
เกมเมอร์ผู้น่ารักคึกคักเวลาเล่นเกมฟินใช่ไหมล่ะ
ก็ได้อย่างเงี้ยฟินไหมล่ะ
เราว่าเราไปอยู่กันสองคนแล้วปล่อย คุณคนนั้นไว้
พี่ฟินหรือพี่เป็นเด็กชาอะไรสัก
อยู่กับเด็กม.6 มันก็ลามปามไปอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้ พี่ก็มีคำถามมาถามนะ
มีคำถามมาถาม
คือพี่แบบคือพี่จะถามอ่ะพี่หนูก็จะถามไม่ใช่พี่
ถามอะไรคะถามอะไรคะ
เพราะคอมพิวเตอร์อะนะเนี่ยวันนี้มางานเกมใช่ป่ะคอมพิวเตอร์เราเล่นเกมอยู่อะมันเปิดไม่ติดแล้วเราทำไงมันถึงจะหาย
ใช่ ครับ
อ๋อ คอมพิวเตอร์เปิดไม่ติด
อ๋อ
เอาไปซ่อม ถูกปะ ถูกปะ
ผิด
ทำไม
พี่ถามว่าอะไรทำไงมันถึงจะหายไปวางหน้าบ้านเด็กหายแน่ๆ
ใช่ เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันหายคนละอย่างหรือเปล่า
วางหน้าบ้าน หายไปเลยหรือยังไง
อ้าวแล้วหายปะล่ะ
เออหาย
อ่ะได้ไหมพี่
เออ
หายนะ
เออหาเลย
ก่อนที่จะไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวเรา เฮ้ยฮาแต่งงๆด้วยแต่ว่าโอเคเอาเป็นว่ารายการเราอะมีสี่แนวเท่านั้นคืออะไรบ้าง
แนวแรกคือแนวแปลกแต่เก๋าและแนวที่สองคือแนวหล่อเหลาเขาชนไก่
แนวที่สาม
เฮ้ยซ่าแน่นเปี้ยอย่างเงี้ยแนวไหนกันแน่ฟ้าเออเอาสิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
คำอุทาน
โอเค
เป็นพิธีกรแซ่บแซ่บแซ่บป่ะ
จะมาก เพราะนั้นไปดูช่วงนี้กันก่อนเลยกับ เอาใหม่ครับ
น้ำลายพุ่งเลยเมื่อกี้
เฟียสใจเย็น ไปดูช่วงนี้กันก่อนเลยครับ
ฟินสเตตัสโดนทีน
ฟิน Status โดนที Battle
battle
ฟินสเตตัสโดนทีน ผู้ชายไม่ใช่พิซซ่า เลือกหน้ากันอยู่ได้
ฟินสเตตัสโดนทีนคือแฟนหาไม่ยากกูเนี่ยต่างหากหาไม่ได้
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ เจ้าชู้คือการโปรโมทแต่โสดอยู่ในกระแส
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ ถ้าคุณเล่นกากๆอย่างนี้ไปเล่นมาริโอดีกว่าครับ
ฟินสเตตัสโดนทีน เล่นกากงี้กดคอนไปเถอะ คอนไปเถอะ
ฟินสเตตัสโดนจีนคือ สวยเอ๋อค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือเครื่องสำอางทำให้สมรรถภาพในความขี้เหร่น้อยลงค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ ไม่ได้เจ้าชู้แต่เอ็นดูผู้ชาย
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ ไม่ได้เจ้าชู้ แต่เอ็นดูผู้หญิง
ฟินสเตตัสโดนทีนคือท้า1-1ได้ถ้าเกิดไม่แน่จริง อย่ามา fight ถ้าเกิดคิดจะ fight กับผมนะ ไปหัดมาก่อน ฟินสเตตัสโดนทีน มางานเกมต้อง HON เท่านั้น
ฟิน status โดนทีนคือ เนื้อคู่ก็เหมือน รู้ว่ามีแต่สัมผัสไม่ได้ค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือเรียนๆหลับๆนับเป็นศิลปะทางการศึกษา
ฟินสเตตัสโดนทีนคือความรักคือการศึกษาปริญญาคือคู่แท้
ฟินสเตตัสโดนทีนของผมคือ ตอนเด็กดูจ๊ะจริงจา โตขึ้นมาดูจ๊ะคันหู
ฟิน status โดนทีนคือระยะความโสดอยู่ที่โหมดของหน้าตา
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ โสดอย่างเดียวไม่พอสวยด้วย
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ ติดเหล้าเธอจะเมา แต่ติดเราเธอจะมัน
ฟิน status โดนทีนคือฝันนี้อีกยาวไกลค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือนักเดินทางค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีคือฮัลโหลคุณแม่ โลกนี้อยู่ยากจัง
กลับเข้าสู่ช่วงฟินมอมิวสิก
ฟินหมอมิวสิก
ฟินมอมิวสิก
ฟินหมอมิวสิก
ไอ้บ้าไม่พูดต่อ
เอาไอ้บ้าไม่พูดต่อละเราจะตามหาเพลงฟินๆในช่วงนี้กันนะครับ เราไปดูกันว่ามีใครโดนใครฟิน
มา
นะจ๊ะ
มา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 
มาดีมาดีมาดี
นัทครับณัฐพลธนาสิการนนท์ครับ
โอ้ยโอเคแล้วเนี่ยมาทำอะไรที่งานนี้ครับผม
วันนี้มาออดิชั่น
เราเป็นผู้ร่วมออดิชั่นอยู่หนึ่งในนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้คือรอบที่2ครับก็คือรอบแรกอยู่ที่ภาคอีสานครับ อันนี้คือรอบที่2แล้ว
เข้ารอบจากภาคอีสาน
ครับผม
โอเคนี่ประกวดเพลงแนวไหนครับตอนนี้ที่มางานเนี่ย
ก็คือถ้าเป็นสีแดงนะครับก็จะเป็นของเสียงร้องนะครับแต่ผมอยู่สีน้ำเงินก็จะเป็นของหน้าตาแล้วก็ความสามารถ
โอ้ยหน้าตาและความสามารถแต่จริงๆดูแล้วมันก็ตรงไงจริงๆนะ
แล้วงานเพลงอย่างเงี้ยประกวดเพลงมีเพลงอะไรที่เรารู้สึกว่าฟินที่สุดเลยตอนนี้ที่เราฟัง
ถ้าฟินที่สุดตอนนี้เลยนะครับก็ชอบเพลงที่สูงของพี่ออฟปองศักดิ์ครับถึงมันจะเก่าไปหน่อยแต่คือความหมายแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างมันเพราะดีครับ
แล้วด้วยความหมายที่เราฟังแล้วรู้สึกเพราะเนี่ย
ก็ตามเพลงนะครับว่าที่สูงนะฮะก็คือถ้าเราอยู่ยิ่งอยู่ที่สูงมากเท่าไหร่นะครับก็เราสามารถมองเห็นอะไรได้กว้างมากขึ้น
แล้วถ้าจะเอาเพลงที่แบบที่สูงเนี่ยเอาไปให้แบบคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเราชอบหรือว่าอะไรเงี้ยเราอยากให้ใครเป็นพิเศษไหม
มันเหมาะกับเพลงเนี้ยที่เรานึกถึงเขาเราอยากให้เลยเนี่ยเพลงเนี้ย
ใช่
ก็เพลงนี้ที่สูงมันพูดถึงตัวเองมากกว่าครับก็คือถ้าให้ก็ให้ตัวเองดีกว่าครับ
ให้ตัวเอง
เวลาเราไปยืนที่สูงเราก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่าง
โอ้มันเป็น
เป็นเพลงที่สอนเราได้
สัจธรรมเนาะเพลงนี้เนาะฟังแล้วแบบรู้สึกดีตามเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่า
โอเค นี้ก่อนจะจากไปพี่ให้เราช่วยจัดท่าฟินฟินสักท่าหนึ่งให้พี่หน่อยดีกว่า
ได้ครับได้
ได้ไหมหรือว่าไงถ้าเรามี step dance เทพของเราอะไรโชว์ได้เลยโอเค
อ่า ได้ครับนิดนึงนิดนึง
ตาเราความสามารถโชว์หน่อย
นิดนึงนิดนึงจัดไปเลยโอเค
ครับบ๊ายบาย
Leg out.
หรอ
ดูจากแล้วลุกแล้วรูปร่างหน้าตาแล้วอยู่สายไหนอยู่สายไหนพี่รู้สึกมาเหมือนเมื่อกี้มีคนเขาก็จะบอกว่ามันจะมีหลายสายใช่ไหม
สวยใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะก็อยู่ฝั่งหน้าตาค่ะ
ใช่ หน้าตาและความสามารถ
ใช่ค่ะหน้าตาความสามารถ
ใช่ไหม แล้วนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตันหยงค่ะ
โอ้ยชื่อน่ารักเนาะชื่อตันหยงด้วย
ใช่ชื่อน่ารัก
แน่นอนค่ะ
ก็เหมาะแล้วที่จะเป็นหน้าตาและความสามารถใช่ไหมไอ้แก
Yeah
แล้ววันนี้มาประกวดเนี่ยมันมีเพลงอะไรที่เราแบบว่าฟังแล้วมันฟินหรือว่ามันโดนใจมากที่สุดบ้างปะ
ก็สำหรับตัวหยงเองนะคะชอบเพลงปลายสายลุงค่ะ
อ่า จ้ะ
ปลายสายรู้
ลุงของ
ใช่ของ Paradox ค่ะ
อ๋อพล
อ๋อพารา
ใช่
ดอก
ดอก
ไหม
เฮ้ยเพลงความหมายดีเนาะ
ใช่ค่ะความหมาย
อยากโชว์หน่อยไหมอยากโชว์หน่อยไหม
มาสักไม้สัก step หนึ่ง
นิดหนึ่งโอเคค่ะ
โชว์สักว่า
หาเธออยู่ไหนงานมองดูท้องฟ้ากว้างวันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลก็รอให้เธอบินกลับมา
โอ้โห
แล้วหน้าต่อจากนี้จะมีแต่น้ำตาความสุขที่ไร้รินออกมาด้วยไออุ่นจากเราสองคนด้วยรัก
เฮ้ย เขารอบแน่เชื่อพี่
ใช่
สาธุค่ะ
ซึ่งอินตามเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเพลงเป็นความหมายดีมากเลยเนาะ
เออแล้วก็ยังไงอ่ะถ้ามอบให้ใคร
ใช่ค่ะเพลงความหมายดีค่ะ
เออแบบมันนึกถึงใครเหรอพอแบบอะไรอย่างนี้แล้วฟังแล้วนึกถึงร้องออกมาแล้วด้วยอย่างเงี้
ให้ใครได้บ้าง
เรา
ย
นึกถึงใครเหรอคะนึกถึงว่าเป็นตัวเองเพราะว่าเปรียบเสมือนความฝันนะคะใช่เพลงนี้เราก็ต้อง
เพราะมันเป็นปลายสายรุ้งใช่ไหม
ใช่เราต้องแบบทะเยอทะยานที่จะตามหาฝันให้ได้
เฮ้ย เอาใจช่วยเนาะต้องได้ต้องได้เชื่อพี่
สักวัน สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ยังไง ก่อนจากไปอ่ะขอท่าที่ฟินฟินสักหนึ่งท่าโอ้นี่ท่าฟินสุดป่ะ
เออ
ยังค่ะยังค่ะ
อ่ะยัง
โอ้แสดงว่ามีจัดเต็มมากกว่านี้
มีมากกว่านี้จัดมา จัดมาจัดมา
งั้น จัดท่าฟินเต็มเต็มให้พี่หนึ่งท่า
ไอ้ยา หน้าตาและความสามารถด้วยนะครับ
โอเค
อ่า ยังไงขอให้ได้นะครับ
วันนี้ชนะเลิศรับรองแน่นอนโชคดีนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วง Fin for Famous วันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่มันอินดี้อยากรู้ว่าอินดี้แค่ไหนเราก็ตามไปดูว่าอินดี้อินดี้อินดี้นะเจอกันอินดี้ อินดี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราทีมอะไรแนะนำตัวหน่อย
เรานีโอเอ็มอา
ใครเป็นบ้างไหนแนะนำตัวเดียวคนเลยครับ
ผมชื่อ XI ครับในเกมที่เล่นชื่อบอลครับตำแหน่ง support ครับ
ชื่อทอบอมชื่อในเกม KSA ตำแหน่งที่เล่น jungle ครับ
ชื่อแซนครับชื่อในเกมชิตตะวันครับตำแหน่งที่เล่นโซโล่ครับ
ชื่อบอลครับชื่อในเกมบอลบอลบอลครับตำแหน่งที่เล่น hard carry ครับ
ชื่อบอมครับ ชื่อในเกมเนเวอร์เซครับตำแหน่งที่เล่นโซโล่ครับ
และอันเนี้ยอยากถามก่อนเลยว่าตอนนี้มีตำแหน่งเป็นอะไรกันบ้างหมายถึงว่าได้รับตำแหน่งระดับไหนของโลกหรือว่าของประเทศหรืออะไรเงี้ยแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อย
เคยได้DreamHack อันดับ 5 ของโลกครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ 5 ของโลก
มาเนี่ยแล้วมีทีมหนึ่งมาด้วยเรารู้สึกยังไง คู่แข่งตัวปรับจากการของเราเนี่ย
ชินแล้วครับเริ่มชินแล้วเจอ
กันเบื่อแล้ว
ชิงกันบ่อยมากครับ
คู่รัก
อะไรพูดถึงเขาไหมพูดได้นะ
ก็เป็นคู่รักแห่งฮอนเลยก็ว่าได้ทีมนี้ ต้องบอกเขาว่าอย่าลืมกินน้ำส้มด้วยครับ เพราะเดี๋ยวจะไม่มีเสียงพูดเดี๋ยวแบบว่าจบเกมแล้วแบบเงียบอะไรอย่างนี้
ในเมื่อในงานเกม Hon เนี่ยอยากจะให้พูดถึงเกม Hon ในแบบเป็น status สักนิดนึงคำจำกัดความสั้นๆสำหรับ Hon ในความรู้สึกของเรา
Hon ไม่ใช่แค่เกมครับ
Hon ใช้ความคิดมากกว่าที่คุณคิดอยู่
ผมคิดว่าเกมนี้มันเล่นคนเดียวไม่ได้ครับแล้วมันทำให้ผมเจอเพื่อนๆดีๆอย่างพวกนี้นะครับ
Hon มันกว่าเกมอื่นแน่นอนครับ
Hon สนุกกว่าเกมอื่นแน่นอน <laughs> ก๊อปมือเอาง่าย
มีจะไปแข่งที่ไหนอีกไหมครับ
ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียวครับยังไม่มีรายการอื่นครับสู้ตายครับวันนี้
คิดว่ามีการวางแผนยังไงต่อยอดในอนาคตเพื่อที่เป็นที่หนึ่งในโลก
ซ้อมบ่อยครับช่วงนี้ก็ซ้อมบ่อยก็มันต้องแบ่งแบบเวลาในการเรียนการซ้อมทีมพักผ่อนอะไรอย่างนี้เวลาที่สำคัญเวลาต้องพร้อมกันครับเวลาที่ว่าง
งั้นเดี๋ยวยังไงขอท่าที่ฟินที่สุดสำหรับหนึ่งท่าให้เกม Hon หน่อยท่าอะไรก็ได้ที่เป็นของเราทีมได้ท่าประจำทีมก็ได้ทำพร้อมกัน โอ้โหเท่เท่เท่เป็นไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ครับ แนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อย
มิด S2Y ครับ DY พอครับ support ครับผม ESC ครับ คือ side lane ครับ
ผมปีเตอร์เยครับเล่น jungle ครับ
ผมเทียนซ่าน่ารัก5ครับเล่น carry ครับ
ผมมิสเตอร์ซันครับเล่น middle ครับ
ตำแหน่งเนี่ยที่เรามีนะตอนนี้คือตำแหน่งอะไรระดับไหนของประเทศระดับไหนของโลกไหนแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้เลย
ก็ ผมเล่นตำแหน่ง support ครับตอนนี้ทีมอยู่อันดับ1ของเอเชีย
เนี่ยเรามาในงานเกม Hon ในฐานะอะไรครับพรีเซนเตอร์หรืออะไรเอ่ย
ในฐานะผู้แข่งขัน
ซึ่งมีทีมที่เราหมายตาในใจแล้วยังที่เราจะแข่งด้วย
ก็เนี่ยครับเป็นคู่แข่งเป็นทีม MRR มาอันนี้เป็นรอบชิงชนะ
พี่รู้สึกคุ้นๆนะ โอเคงั้นถามนิดนึงเมื่อได้มาในงานของเกม Hon เนี่ยมี status อะไรให้เขาสักหน่อยไหมเป็นคำจำกัดความสั้นๆว่า นึกถึงเกม Hon ต้องนึกถึงว่าอะไร
ขอ status หน่อยแต่ละคน
นึกถึงเกม Hon ต้องนึกถึง Mid S2Y ครับ
นี่
คิดถึง Hon เหรอครับ ก็ ต้องคิดถึงทีมพวกผมครับ Mid S2Y เหมือนกันครับผม
นึกถึง Hon ครับก็ต้องไปเล่นอยู่ร้านเกมครับ สรุปเราไปร้านเกมกันเถอะครับ
นึกถึง Hon ก็ต้องนึกถึงเกม MOBA อันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
ถ้าคิดถึง Hon ล่ะครับ ก็ต้องคิดถึงหน้าพวกผม 5 คนครับ แชมป์ครับ
ถามอย่างหนึ่งเลยที่อยากรู้ตอนนี้คือ คิดว่าเราจะไปไกลขนาดไหนมีวางแผนในอนาคตไหมฝึกซ้อมเตรียมการแข่งขันยังไงบ้าง
ก็พวกเราก็ตั้งใจซ้อมเต็มที่เพราะว่าก็เพิ่งไปแข่งขันอยู่ประเทศสวีเดนรายการ DreamHack มา ก็ตั้งใจว่าจะทำให้เต็มที่เอาแบบให้เป็นระดับโลกไปเลย
มั่นใจว่าจะเป็นที่หนึ่งของโลกแล้วสู้
จะพยายามเต็มที่ครับ
แล้วนอกจากงานนี้มีจะไปแข่งที่ไหนอีกไหมครับ นอกจากตะกี้ที่พูด
ก็ ยังไม่มั่นใจมาก คือก็ยังมีจัดงานแข่งเรื่อยๆ ถ้ามีงานแข่งเราก็ไป
ตะกี้ทีมนั้นก็พูดถึงเราไปแล้ว เรามีอะไรอยากพูดถึงเขาไหม
ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เดี๋ยวเจอกันแล้ว
สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในเกมก็เดี๋ยวรู้
รีบเก็บอุปกรณ์ไวๆนะครับ เพราะยังไงกลับบ้านไว100%ครับ
ผมก็ 2 เกมครับ 2-0 ครับผม เพราะว่าตอนนี้ขายแค่แต้มเดียวก็ชนะแล้วครับ winner
จะล้มเขาให้ได้ใช่ไหมณวันนี้เลยด้วยเดี๋ยวดูกัน เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงงานการแข่งจะเริ่มขึ้นแล้วโอเค
สวัสดีครับ
ทำไมจบสั้นจังอ่ะ
ปิดท้ายด้วยแบบว่า สวัสดีครับ
จังเลย โอเค งั้นสุดท้ายขอท่าที่รู้สึกว่าแบบเจ๋งที่สุดของเราหนึ่งท่า มองไปที่กล้องแล้วทำเลยพร้อมกันของทีมนี้เลยนะ
ฝากให้ Hon เลยนึกถึง Hon ท่านี้เลย
โอ้ยมันต้องอย่างนี้ โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ
ขอให้ชนะ
สวัสดีค่ะ
ทีม
Bubble Gums ค่ะ
แนะนำตัวทีละคนเลยครับ
หัวหน้าทีมนะคะGMPS ฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ก็อดมาเธอร์หรือบันค่ะ
อเลสค่ะ ลูกไม้นะคะ
โอเค วันนี้มาในงาน Hon เนี่ยในฐานะอะไรครับ
เรามาในฐานะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นทีมของบริษัท Play Inter ค่ะ ก็มาในงานมาช่วยงานปกติอยู่แล้วค่ะ
แล้วทำไมเราถึงเป็นทีมหญิงล้วนล่ะ
เพราะว่าเราอยากให้คนรู้ว่าทีมหญิงล้วนก็สามารถเล่นกับทีมผู้ชายได้ ก็เลยเอาแต่ผู้หญิงด้วยกัน ใช่ค่ะ
ไม่ว่าผู้ชายคนไหนเข้ามาเราพร้อมจะคว่ำเขาในเกมทั้งหมด
ใช่ค่ะ เราพร้อมจะคว่ำหมดค่ะ
เป็นผู้หญิงเราก็ไม่แพ้ผู้ชาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เสมอภาคกัน
แข่งมามีตำแหน่งอะไรเป็นพิเศษไหม
ยังไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมาช่วยที่งานของบริษัทมากกว่าค่ะ
แล้วตอนนี้มีโปรแกรมที่จะไปแข่งที่ไหนอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็รอทัวร์นาเมนต์เล็ก ๆ อยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางบริษัทเราก็จัดแต่ทัวร์ใหญ่ๆอะค่ะ ก็จะมีแต่ทีมดัง ๆ ตีกันขึ้นมา ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปอยู่แทรกกลางระหว่างตรงนั้นได้ ค่ะ
แล้วนี้ถามนิดนึง เป็นเพราะเราเป็นหัวหน้าทีมหรือเปล่าเราถึงมีอภิสิทธิ์ติดอะไรแดงๆใหญ่ๆกว่าเพื่อน
ดีว่า อันนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ คือไปห้วยขวางมาแล้วซื้อเฉยๆ
แล้วรู้สึกไงที่เขาพูดว่าถ้านึกถึงเกม Hon ต้องนึกถึง Bubble Gum ถ้านึกถึงเกมฮอน
นึกถึงเกมฮอนต้องนึกถึงบาบกรรม
ต้องนึกถึง Bubble Gum ทีมเราทำไมเพราะอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะเขาพูดเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็คือว่าทีมหญิงตอนนี้มีหลายทีมมากในเกมของเรานะคะ เกม Hon แต่ว่า ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังให้ทีมหญิงทีมเรายังเป็นทีมที่หนึ่งอยู่ ยังเป็นทีมที่คนเห็นแล้วก็ยังนึกถึง Hon อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ทีนี้ถามอีกนิดนึงว่า ทำไมเราถึงเป็นผู้หญิงแต่เราถึงแบบเลือกที่จะเล่นเกม
เหตุผลต่างกันค่ะพี่ ถ้าอย่างโดยส่วนตัวของฟ้าคือเล่นเกมเพราะว่า มันเล่นของมันเองอะค่ะ ใช่ค่ะ คือก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ เล่นแล้วกันแล้วเล่นมันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็อย่างเช่นเล่นการเล่นเกมอย่างคนอื่นฟ้าไม่รู้แต่ว่าสำหรับตัวฟ้าเองเล่นเกมแล้วฟ้าได้ทำงานที่นี่ ฟ้าได้เป็นพนักงานบริษัท Play Inter ได้มีโอกาสดีๆ ได้ทำอะไรที่อยากจะทำอะค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราชอบเล่นเกมอยู่แล้วด้วยเราได้ยิ่งไม่ได้ทำงานกับเกมมันยิ่งมีความสุขอะค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบจะเล่นเกมนี้หรอกเพราะว่า เกมอะไรอะ ก็แค่สัตว์ประหลาดตีกันอะไรฆ่ากันอะไรก็ไม่รู้ต้องกดนู่นกดนี่เยอะแยะแต่พอมาเล่น เกมนี้ปุ๊บก็ไม่เคยกลับมาเล่นเกมเก่าอีกเลยค่ะ
คือตอนแรกก็คือเป็นเด็กติดเกมอยู่แล้ว แล้วแบบไปเล่นที่ร้านเกมเป็นประจำอยู่แล้วแล้วที่หันเห็น
เล่นเกมแถวไหนพี่จะไปเล่นด้วย
<laughs> ก็คือหันเห็นน้องประมาณเด็กประถมตู้ข้างๆอย่างเงี้ยกำลังเล่นกันอยู่แบบเฮ้ยเกมอะไรอ่ะทำไมน้องดูจริงจังมากแบบเฮ้ยเฮ้ยตัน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 แบบมันคืออะไรอ่ะก็เลยแบบเออน้อง
อันนี้อารมณ์เดียวกันเลยเนอะไอ้ตั้ง
เออขอลองนิดนึงพอลองเสร็จเออกราฟิกมันสวย ตัวเกมสนุกหลายๆอย่างพี่มัน work อ่ะมันเลิศเลยอ่ะ
ให้คำจำกัดความสั้นๆเกี่ยวกับ Hon สักนิดหน่อย
เหมือน status ให้ Hon สักนิดนึงคนละสักประโยคว่านึกถึงฮอนนึกถึงอะไร
นึกถึง Hon นึกถึงอะไร
เกมอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่เด็กเล่นมากที่สุดค่ะ
ฮะ Hon เหรอ เอาจริงๆนะก็คือเหมือนสังคมมากกว่าพี่ ได้เพื่อนได้อะไรหลายๆอย่างอย่างที่อยู่เห็นไหมรู้จักจากเกมหมดเลย ใช่ ทุกวันนี้ก็ยัง support อยู่เลยพี่ตั้งแต่วันแรกจนเนี่ย2 ปีแล้ว
Hon ก็เหมือนเป็นเกมที่มีเงินรางวัลแจกมาก แล้วก็มี
เน้นเน้นเน้นฟรีเน้นเงิน
ใครมี item ฟรีบอกทางนี้
เป็นเกมที่มีเงินรางวัลแจกมีทัวร์นาเมนต์มาก แล้วเปิดโอกาสให้เด็กๆ หน้าใหม่มาเล่นได้เรื่อยๆ หรือในอนาคตอาจจะมีทัวร์สำหรับผู้หญิงหรือสำหรับเด็ก ๆ หรืออะไรอย่างนี้อาจจะ ก็น่าจะมีในภายภาคหน้า ก็เป็นเกมที่เปิดโอกาสให้เด็ก ๆ
สอนบ้างอยากเล่น
วันนี้ทำเป็นอยู่2อย่างไม่ตายก็วิ่งหนี
<laughs>
ค่ะ
เป๊ะมากเลยใช่ไหม
มาถึงแต่เมื่อไหร่
ชนแล้ว
ถ้านึกถึง Hon นะคะ ก็ต้องนึกถึง Play Inter ค่ะ เป็นคนให้กำเนิด เป็นคนคลอดฟ้ามา ค่ะ ก็นึกถึง Play Inter ค่ะ ขอบคุณที่ทำให้มีทุกวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้หนูมีความรับผิดชอบ ขอบคุณที่ทำให้หนูแบบ โตเป็นคน เอ้ย โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
นึกถึง Hon แล้วเราอยากจะแบบให้ท่าเนี้ยกับเกม Hon เลยหนึ่งท่าเลย
ถ้าฟินๆจาก Bubble Gum ครับผม ที่รู้ๆก็คือใครมีของของปั๊บ drop ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวจะไปเอาของฟรี ถูกไหม
โอเค
ตามนั้นยังไงวันนี้ขอบคุณ Bubble Gum มากนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากนะคะ
คร
สัวัสดีค่ะ
บครับ บ๊ายบาย โอเค
สวัสดีครับแชมป์ชนาธิปโพธิ์ทองคำนะครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับงานอดิเรกก็มีฟิตเนสแล้วก็ดูหนังครับผม โหตอบยากเลยนะที่คำถามนี้ <laughs> ก็ตกใจก่อนครับตอนแรกช็อกก่อน ต่อมาก็คง ต้องไปหาหมอแล้วครับ <laughs> ว่าทำไมแบบเฮ้ยเกิดมาเป็นกระเทยจูหาย <laughs> ถ้าเรื่องของคนเดียวครับพี่ผมก็ดีที่เผ่าพันธุ์ใหม่เลย <laughs> ขอตั้งเผ่าพันธุ์ใหม่เลย ชื่อเผ่าพันธุ์นะครับเผ่าพันธุ์ชื่อ พันธุ์แชมป์ว้าวนะครับพี่ ก็ผมชื่อแชมป์ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
วันนี้เพื่อนๆคงได้รับความฟินเต็มที่กันกับรายการ Fin 24 รวมถึง status โดนทีนรวมถึงเพลงเพราะๆมันๆแล้วรวมถึงเหล่าฟิน girl ฟิน boy กันด้วย
ใช่เลย
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมื่อเจอพี่สองคนนี้แล้วความฟินจะมาถึงคุณแน่นอนโดยไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะจบรายการแข่งความฟินง่ายๆได้ไงถ้าไม่มีท่าที่ฟินฟินหลับเพลงโดน
ใช่เลยจัดมาหน่อย
จากพิธีกรรับเชิญครับผม
เป็นคนไม่ค่อยชอบฟังเพลง
เฮ้ย
แต่เพลงนี้ฟินสุด ชื่อเพลงคุคาคิของพี่ซานิ AF6 ค่ะ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
คุคาคิ
ถูกปะเนี่ยเรียงถูกปะเนี่ย
คุ คิ
อย่า
เฮ้ยกูคาคีถูกแล้ว
ไปบิวน้องเดี๋ยวเนี่ยมั่วอะไรเห็นไหม เอาใหม่ชื่อเพลงอะไรครับ
คุคาคิ
ของ
พี่ซานิ AF6 ค่ะ
โอ้ร้องไงร้องไง
เออ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
นะก็ถือว่ารอดตัวไป
จ้า
แล้วไหนมีท่าที่ฟินๆให้พี่ดูไหมเนี่ย
ขอท่านฟินหน่อยรายการหน่อยเร็ว
ยังไงดีล่ะ
อะไรนะเมื่อกี้เอาใหม่เด้
ฮะ
ฮะ
มันคือท่าที่มาจากแบบ you know yeah เข้าใจ
เหนื่อยมากเลยอ่ะกับพิธีกรรับเชิญอ่ะแต่ก็สนุกมากเลยเนาะวันนี้
คือ เราคิดถูกไหมที่เอามาถามงี้ดีกว่า ถามงี้ดีกว่า
ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเฟียสมากที่ร่วมมาเป็นพิธีกรรับเชิญ คือถึงจะเพี้ยนเพียนโก๊ะโก๊ะ แต่ว่าก็ให้อภัยได้เพราะว่าหน้าตาน่ารัก
เหรอ
ในวันนี้ขอบคุณน้องเฟียสมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่และที่เราให้สัมภาษณ์คนณวันนี้ด้วยนะครับ งาน Hon Tour Thailand Grand Final แล้วก็วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Wear R We ครับผม ดูได้ที่เซนนี้เลยครับ www.facebook.com/weareweshop
นี่ แล้วก็รวมถึงเครื่องสำอางจาก Winky Perfect Skin Shop นะคะ ตอนนี้มีเซรั่มบำรุงผิวหน้าด้วยเห็นเขาบอกว่าดีหน้าเด้ง
เคยใช้ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
สวยแบบนี้ความลับไม่บอกใครใช่ไหม
ประกาศประกาศ
เข้าไปดูกันได้ที่ www.winkyperfectskin.com นะคะ
ค่ะ รวมถึงรับชมติดตามข่าวสารของรายการเราได้ที่ www.facebook.com/fin24channel
โอเค และติดตามดูย้อนหลังและชมตอนใหม่ของรายการได้ที่ www.youtube.com/fin24channel
ครับผม
ครับผม แล้ววันนี้ไงดี
ติดตามแล้วยังไงต่อเราสามารถรับชมทางทีวีได้ด้วย
ใช่
ช่องเวลี่ทีวี
เวลี่ทีวีช่อง True 64 และ 79 ครับผมทุกวันศุกร์2ทุ่มครึ่งนะครับ และ rerun ตามเวลานี้เลย
ท้ายสุดสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป เตรียมท่าฟินๆเพลงโดนๆ status โดนทีน เอาไว้ให้ดีนะเพื่อน
เราจะจับตาดูท่าของนาย แล้วดูว่านายจะทำอะไรไงกับความฟิน
ๆ แล้วคราวหน้าเจอกัน
เจอกันแล้วก็สวัสดีสิครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังมาแรงเขาบอกอย่าไปเรียนโลจิสติกเรียนออกมาเป็นออทิสติกทุกคน จริงนะ
เดี๋ยวนะ เขาต้องการจะสื่ออะไร
เหนื่อยเหนื่อย
อยากจะถามว่าเขาบ่นอะไรเขาคุยกับใครวะตะกี้
วันนี้เพื่อนๆผมได้รับความฟินจากรายการ
คิดอะไรไม่ออกก็ตกไปก่อน
ไปเต็มๆด้วยท่าที่ฟินๆเพลงโดนๆแล้วก็ status โดนทีน พี่โน้ตพูดช้าๆหน่อย พูดช้าลงนิดนึง
30
เฮ้ยมันนับเองเว้ยกล้องต้องนับหรือว่าไง
เดี๋ยว
3 4จะเต้นรัว
เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆมองที่กล้อง เดี๋ยวให้กล้องนับ
พร้อมยัง
ไปดูช่วงนี้กันก่อนเลยครับ
ช่วง
status
ช่วงเบ้าไม่ต้องช่วงหรอ
ไปดูช่วงนี้กันก่อนเลย
โอเค
เอาใหม่อีกรอบ
ใครผิดวะ ใครผิดวะกูค่ะ
เอาใหม่